สวัสดีครับ ผมหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้มาดูคลิป การพยากรณ์ลัคนาราศีต่างๆนะครับผมพยายามประจำเดือนสิงหาคมกันนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม แต่ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับภาพสวยๆที่เดอะบ้านเซี่ยงไฮ้นี่นะครับ เรากลับมาอีกทีตอนหน้าร้อนของเขานะครับผมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกันย์กันนะครับผม ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ มีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมณชั่วโมงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอโพยนิดนึง ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับผมว่าชั่วโมงนี้นะครับ ชาวราศีกันย์เราอยู่ตรงนี้นะครับผม เราโดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาเรียกว่าเป็นหอก อยู่ปลายอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นมีนี่แหละมาบีบลัคนาอยู่ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ ความเครียดที่จะเกิดขึ้น ความเครียดเกิดจากอะไรนะครับผม ตอนนี้ชาวราศีกันย์ของเรานั้น ดาวของการเงินนั้นอยู่ด้านหลังนะครับผม อยู่ในภพวินาศของเรานั่นเองนะครับผม จากเดือนที่ผ่านมา มันยังไม่จบนะครับผมเรื่องของการเงินที่เราจะต้องมีการ saving ให้ดี มีลักษณะของการ หมุนเงินให้ดีนะครับผม ตอนนี้เรา เป็นอยู่เช่นเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นหอกข้างหอกวิ่งเข้ามาพุ่งใส่ตัวนะครับผมก็เลยเกิดเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นได้ อันดับแรก แล้วก็ดาวของการเงินนั้นที่เราอธิบายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ว่ามันเล็งกับดาวเสาร์มันเกิดขึ้นนะครับผมดาวเสาร์ ศุกร์เข้าเสาร์แทรกเกิดขึ้น ปัญหานั้นก็คือหนึ่งเรื่องของการเงิน การเงินมาอยู่ในธาตุไฟ ดาวน้ำอยู่ในธาตุไฟที่เราอธิบายกันไปแล้วปุ๊บมาเงินเข้ามาปุ๊บใช้หมด เงินเข้ามาปุ๊บมีปัญหาเข้ามา หลังจากนั้นตามมาพอเงินหมดปุ๊บความเครียดตามกลับเข้ามานะครับผมนี่เห็นชัดชัดทันทีเลย โอเค การวางแผนของการเงิน เรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะครับผมสำหรับคู่รักก็เช่นเดียวกัน พอดาวน้ำมันถูกไฟไปปุ๊บความรักมันก็หายไป ก็มีทำอะไรให้มีสติกันนะครับผมณชั่วโมงนี้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวอะไรอะไรดีๆมันก็จะกลับเข้ามาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต่ำตกต่ำที่สุดนะครับผมเพราะว่าการใช้เงินนั้นเยอะ ของมันต้องมีของราคาดีๆอะไรต่างๆนานาตอนนี้ออกมากันเยอะแยะมากมายส่วนตัวผมก็โดนเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคเพราะว่าดาวศุกร์เราตรงนี้เป็นศุกร์ที่ อยากมีอยากได้ใช้มันไปอ่ะอันนี้ก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมส่วน ส่วนเมื่อกี้ที่เป็น ปลายหอกที่วิ่งเข้ามาตำแหน่งนั้นพอดี ในตำแหน่งของนี้เกิดดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับผมการเดินทางนั้นมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับดาวชาวราศี กันย์เกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับผม โอเคต่อมานะครับผม ดาวตอนใหญ่ตอนนี้นะครับผมตกอยู่ในภพอริภพมรณะภพวินาศกันหมดนะครับผม ถ้าเกิดเทคนิคของผมนะครับส่วนตัวนะครับผม ดาวส่วนใหญ่แล้วตกอยู่ในตำแหน่งกลางคืนหมด อะไรก็ตามถ้าทำ ออกมา work ออกมาทำอะไรในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะดีครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับผมขอแนะนำเอาไว้ให้เลยว่าทำอะไรอุปสรรคจะเกิดขึ้นก่อนงาน ต้องไปแก้งานจะต้องมีปัญหางานเราก็ต้องเข้ามาปุ๊บครั้งแรกไม่จบ มันจะต้องผ่านมาเพราะว่าตอนนี้ตกอยู่ในภพที่ แก้ไขอยู่ตลอดเวลาครับผมอ่ะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับผมกับชาวราศีกันย์นะครับผมชาวราศีกันย์นั้นอีกหนึ่งนะครับผมที่เคยเตือนกันไว้แล้วทั้งหมดก็คือ เรื่องของดาวพฤหัสที่เข้าดาวพฤหัสที่เข้าในภพที่เสีย ครับเตือนกันไปแล้วบอกกันไปแล้วก็คือเรื่องของ ความรู้ความสามารถของตัวเองนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นเต็มเปี่ยมเต็มล้นมากจนไม่ค่อยฟังใครนะครับผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในภพ ที่มรณะก็คือ เราอาจจะหลงระเริงมากเกินไปว่าตัวเองเก่งตัวเองไม่ค่อยฟังใครนะครับผมทำให้ สิ่งเหล่านั้นตกแตก ก็เกิดอาการพังขึ้นมาได้นะครับผมก็การนี้ก็อีกหนึ่งอันนะครับการเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป ของชาวราศีกันย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่าง สูญสลายไปได้นะครับผม อ่ะส่วนมาดาววินาศเข้า วิ่งเข้าในภพของ ลาภผลนะครับผมอ่ะดาววินาศภพเข้าลาภผลก็คือ ถ้าเป็นลักษณะของการ เสี่ยงทายถ้าลองอยากลองหยิบ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะครับผมได้มีการเดินทางไปที่ไกลๆวินาศนะครับผม ลองเสี่ยงลองหยิบมาดูกันได้นะครับผมมีเกณฑ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคแล้วแล้วมีอะไรอีกบ้างเนาะ อ่ะ ต่อมาเรื่องของการติดต่อเจรจานะครับผมอย่างที่บอกไปวินาศ ดาวพุธเราอยู่ในภพวินาศเช่นเดียวกันนะครับผมที่เมื่อกี้บอกว่ามีการเดินทางนะถูกโฉลกถ้าลองติดเดินทางไปติดต่อ เดินทางไปทำงานนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมก็ โอเค เรื่องราวอันอื่น จะมีอะไรอีกบ้างนะครับผมก็มีประมาณนี้กันนะครับผม โอเคขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านครับผม
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับลัคนาราศีต่างๆกันนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับสวัสดีครับ